ของวงการบันเทิงค่ะเมื่อวานนี้หลายคนทราบข่าวผ่านทางโซเชียลกันเยอะแล้วก็มีการแชร์ต่อกันมากเลยนะคะกับการจากไปของอดีตนักแสดงชื่อดังวัย ในยุค 90 ค่ะคุณผิงพิมพาภรณ์ลีนุตพงษ์นั่นเองค่ะเธอจากไปอย่างสงบนะคะเมื่อวันศุกร์ที่
ตกใจเลยนะข่าวนี้ ค่ะ
7 ที่ผ่านมานี่เองค่ะคือคุณผิงเนี่ยจากไปในวัยแค่ 38 ปีเท่านั้นเองค่ะเมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมศพคืนแรกที่วัดเครือวันวรวิหารภายในงานก็มีญาติและเพื่อนสนิทมาร่วมไว้อาลัยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะภายหลังค่ะคุณแม่และพี่ชายของคุณผิงนะคะเล่าให้ฟังว่าคุณผิงเนี่ยป่วยด้วยโรคตับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เริ่มป่วยด้วยโรคไตและโรคหัวใจเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาค่ะระหว่างนั้นก็มีการรักษาอาการป่วยมาตามอาการโดยตลอดค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่คุณผิงจะเสียชีวิตได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ห้อง CCU นะคะในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 7 ที่ผ่านมาคุณผิงก็จากไปอย่างสงบด้วยอาการขาดออกซิเจนในสมองค่ะ ก่อนหน้าที่จะเข้ารักษาตัวคุณผิงยังสามารถไปทานข้าวกับเพื่อนแล้วก็ไปกับครอบครัวพูดง่ายๆคือใช้ชีวิตได้ปกติค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าทางครอบครัวเองก็เตรียมใจกับเหตุการณ์นี้เอาไว้บ้างแล้วแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะกระทันหันขนาดนี้ค่ะ ย้อนเส้นทางในวงการบันเทิงของคุณผิงพิมพาภรณ์กันหน่อยค่ะเธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องสยิวเมื่อปี 2546 นะคะเรื่องนี้คุณผิงเองรับบทเป็นเต่าเป็นสาวห้าวทอมบอยเลยค่ะ
ค่ะ ดังมากนะ ค่ะ
ซึ่งเพื่อนนักแสดงในเรื่องก็คือบอลลูนพินสุดานั่นเองค่ะได้โพสต์ไว้อาลัยเพื่อนรักด้วยขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนไปสู่สุคติแม้ว่ามันจะเร็วเกินไปก็ตามค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผิงก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องอสุจาคู่กับลีโอพุทธในปี 2550 รวมไปถึงละครเสือสิงห์กระทิงโสดและกลรักเกมพยาบาทในบทนางร้ายสุดเซ็กซี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงเธอเป็นนางเอก MV นะคะเพลงพูดไม่ค่อยเก่งของศิลปิน AB Normal นั่นเองค่ะแล้วก็มีการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำขึ้นแท่นดาราเซ็กซี่ตอนนั้นก็ว่าได้นะคะระยะหลังๆมาค่ะคุณผิงพิมพาภรณ์ไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิงเพราะว่าเธอเปิดธุรกิจร้านเสื้อผ้าชื่อแบรนด์ว่าเบสนะคะเจ้าตัวเคยบอกว่ามีความชื่นชอบแฟชั่นที่ฝังลึกมาตั้งแต่เด็กๆค่ะเพราะว่าคุณแม่เองก็เป็นสไตลิสต์ด้วยก็เลยซึมซับด้านแฟชั่นมาโดยไม่รู้ตัว แต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมดิฉันเองก็เป็นพูดตรงๆเป็นแฟนคลับคุณผิงเหมือนกันเพราะว่าเติบโตมาในยุคนั้นเนี่ยนิตยสารวัยรุ่นทั่วไปสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน็อกน็อกไอซ์บัสหรืออะไรเงี้ยคุณผิงขึ้นปกมาหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ดังมากในยุคหนึ่งเลยนะ
ดังมากในยุคนั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ